กินแล้วผมเลย
ครับก็เดินทางมาถึงนะครับ ลูกเจ้าพ่อโอสีนะครับ สิงโตคุณภาพนะครับ วันนี้มาแบบสวยงามเลยนะครับมาแบบสวยงามนะครับ
เปลี่ยนแล้ว นี่สิงโตเก่าลูกเจ้าพ่อพระเพลิงมังกรทองลูกเจ้าพ่อพระเพลิงนี่รุ่นนี้รุ่นอาวุโส นะ และ ขอต้อนรับนะครับ คุณพัชพลเกียรติสุภานี นะครับและศรีภรรยาคุณนายด้วยโดยการนำของนะครับ พี่แดงโกบอยหรือว่าคุณอำนวยหริยานนท์คุณอำพลหริยานนท์ผู้ประสานงานเชิญสิงโตทุกคณะ
ครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่แดงนะครับพี่แดงตัวบอล นะครับ
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกทีมงานนะขอบคุณสิงโตทุกคณะขอบคุณแววดาวด้วย และขอบคุณนะครับทุกท่านที่มาร่วมบุญกันวันนี้ นะ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเลยนะขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวย จนหมาทุกท่านเลยครับ
ครับก็มาแล้วนะครับนาโลกหลวงพ่อโอภาสีนะครับ วันนี้มาในสไตล์ของสิงโตโบราณ นะครับ อีกคณะหนึ่งนะครับสิงโตคุณภาพนะครับนะ ลูกหลวงพ่อโอภาสีนะ เป็นคณะที่ ยืนยาวนะครับนะตั้งคณะมายืนยาวมากเลยนะ แล้ววันนี้อีกเช่นเคยนะครับนะลูกหลวงพ่อโอภาสีนะ ได้มาร่วม ในขบวนแห่ เจ้าพ่อพระเพลิงของเรานะครับ
ไปหาที่พักได้เลยครับ
ครับเดี๋ยวพักผ่อนก่อนนะครับผ่านเที่ยวผ่านน้ำ
ของคนตลาดภูขอต้อนรับครับขอต้อนรับ ลูกพ่อพันบางทรงฤทธิ์ นะ วันนี้เราจะได้ชมกันนะครับ กับ พญาราชสีห์ ที่ อนุรักษ์ตำนานสิงโตไทยสวัสดีครับสิงโต ของไหว้ครูอยู่ไหนใครดูแลของไหว้ครู
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วนะโอเค โดยการประสานงานของพี่แดงโกบอหรือว่าคุณอำนวยอริยานนท์ครับ ผมบอกได้เลยว่า ถ้าวันนี้ใครไม่มาตลาดภู
ทำไมครับ
กลับบ้านไปจะคุยกับใครไม่รู้
ไม่รู้ เรื่องครับผม
นะครับ นี่คือหนึ่งในตำนานของสิงโตโบราณ นะครับที่ได้ อนุรักษ์ กันไว้ นี่และขาเกี้ยววันนี้เขาสวยด้วย นะครับนี่เป็นสไตล์ของกัมพู
สุดยอดสุดยอดครับผม
นะฮะแต่ละคณะพี่แดงบอกเราจะหล่อกันในวันนี้และหล่อกันไปตลอดกาล
หัวสวยด้วยฮะหัวสวยด้วย ดูการเชิดนะดูการเชิดพื้นนะ
พอเสร็จแล้วนะครับ เราได้จัดโต๊ะไว้อยู่ด้านหน้า นะครับให้เตรียมความพร้อมอยู่ด้านโน้น แล้วก็ ทานอาหารเลยดีกว่า เข้าที่ป้ายนะครับนะ
แล้ววันนี้ ทางคณะกรรมการเราเน้นเป็น หัวโบราณนะครับนะ
ขอกราบขอบคุณอาจารย์พลลูกธนบุรี และที่เห็นอยู่ทางด้านหน้านี้ นะครับ เป็นฉายาราชสีห์ นะครับในนามของลูกธนบุรีครับ
นะครับก็มาอีกคณะนะครับสิงโตคุณภาพนะฮะ
และสำหรับใครที่ไม่เคยเห็น หัวสิงโต ลายจักรพรรดิ
สุดยอดนะสุดยอดนะ
ใครได้เห็นเลยว่านี่คือ หัวสิงโตลายจักรพรรดินะครับหรือว่าหัวสิงโตจักรพรรดิ
เป็นบุญตานะครับเป็นบุญตาของพวกเรานะฮะที่ได้เห็นหัวโตสวยๆนะ ตอนนี้นะครับคณะสิงโตต่างๆนะครับกำลังทยอยมากันทยอยกันเข้ามานะครับ แล้วอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ความยิ่งใหญ่อลังการจะเกิดขึ้นนะครับในพื้นที่ตลาดของเรา
และนี่คือหนึ่งในตำนานหัวสิงโต หัวจักรพรรดินะครับ ใครที่ไม่เคยหัว เคยเห็นหัวสิงโตจักรพรรดินะครับโดยอาจารย์มีเจ้าพระยา เป็นผู้ สรรสร้าง
เขาตามติดจากลูกธนบุรีนะครับเป็น มังกร มังกร
หนึ่งในตำนานของคนรุ่นใหม่ น้องเกี้ยวสิงโตหยกนะครับเปิดตาหัวใหม่มาเลย
โก้
และขอต้อนรับ น้องเกี้ยวนะครับ สิงโตหยกว่า มังกรหยก เป็นตำนานวันนี้ได้เปิดตาหัวใหม่ นะครับ เขาบอกว่า ในวงการ เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีว่า เธอเป็นสุภาพสตรีคนเดียวของประเทศไทย นะครับ ที่ได้ รักและอนุรักษ์สิงโต ตั้งแต่อดีตปู่ย่าตายายจนถึงปัจจุบันครับ ชาวตลาดพลูขอต้อนรับ น้องเกี้ยวมังกรหยกครับและทีมงาน เปิดตาหัวใหม่เลยนะครับนะ วันนี้ ไม่ว่าจะเป็นดำขาวเขียว นะครับหรือว่า ใครดูแลน้ำครับช่วยประสานน้ำหน่อย จอ เรื่องน้ำหน่อย ผมบอกได้เลยว่าประวัติศาสตร์ต้องจารึกไว้ครับเกี่ยวกับเรื่องราวของงาน แห่เจ้าพ่อพระเพลิงในวันนี้นะครับ หนึ่งในตำนานครับสิงโตหิน ลูกเจ้าพ่อเขาตก ตลาดพลู นะครับ
มาแล้วนะครับการลูกเจ้าพ่อเขาตกนะครับ
ถ้ารับของไหว้ครูเลยก้อย นี่คือหนึ่งในตำนานสิงโตหิน เฮียเหียวเดินผ่านเลยบอกว่านี่ มันต้องอย่างนี้ช่วยกันสานต่อกันออกมา ไม่ว่าจะเป็นลูกเจ้าพ่อพระเพลิงหรือลูกเจ้าพ่อเขาตกนะครับ ปืนลูกเจ้าพ่อเขาตก นะ หนึ่งในตำนานสิงโตหินครับนะเดี๋ยวคุณน้ำหวานช่วยพาไปพักอยู่ทางด้านนู้นแล้วก็ ทีมงานมารับประทานอาหารกันก่อน ขอบคุณคุณปู ลูกเจ้าพ่อเขาตกคุณป๋องครับ คุณป๋องนี่ลูกชายของอาจารย์โม หรือว่าเรียนอาจารย์โมของเรามือหัวขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ
คุณพูดนี่ผมอยากจะดูก็แล้วกันนะครับ
ทางแรกเดี๋ยวนี้จะมีอยู่ พญามังกรทองนะฮะเพิ่งจะเปิดตาไปเมื่อวันที่ 20 งานที่จะมีสำนักงานเกิดขึ้นแห่งวัดบางสะแกนอกครับผมครับแต่ก็อยากจะยกเป็นมงคลให้ครับผมนะครับคุณหวาน นะครับ
แล้วตอนนี้เราก็ เรื่องกลองนะ ลูกกระเพาะเพลิงนะครับ โตของใส่ด้วยนะครับ